ไม่ใช่ damage แค่หน้านะครับผมนี่ไอตรง hood กระต่ายด้านหลังเป็นอย่างนี้ เป็นอูกี้บูกี้เลยนะ จาก Nightmare Before Christmas เลยนะ สวัสดีครับพบกับผม TOPTATOO กับพี่หมีพูดได้ครับ วันนี้ผมจะไปทำการแกะกล่อง figure กันครับ มางาน rare อีกแล้วนะครับผม งาน rare นี่ผมอดใจให้ไม่ซื้อไม่ได้เลยทีเดียวนะครับผมกับงานนี้นะฮะกล่องค่อนข้างใหญ่ๆเพราะฉะนั้นผมจะต้องถอยออกมาไกลๆนิดนึงนะครับ กับนี่อีกแล้วนะครับ ผมกับงาน BWFC นะครับผม Super Master Star Piece The Izuku Midoriya นะครับผมก็คืองาน SMSP นั่นเองนะครับผมที่เรียกเรียกกันนะฮะ ตัวนี้เป็นงานฉลองครบรอบ สิบ ปีใช่ปะเขาเขียนไว้ด้วยว่า Champion My Hero Academia BWFC นะตัวนี้สวยงามมากตัวนี้ ผมก็เลยต้องจัดมาได้ข่าวว่าตัวมันค่อนข้างจะใหญ่เลย โอเคมาเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันนะครับ ว่าด้านในจะสวยงามแบบตัวที่แปะอยู่หน้ากล่องนี้หรือเปล่านะครับผมโอเคมาเดี๋ยวมาดูกัน
ナンバーワンヒーローになるために。
อ่า ตัวนี้เป็นล็อตอะไรเนี่ยอ่ายังคงเป็นล็อตดีมทอยนะจ๊ะราคากันเองนะ อีกถึง บอแบแล้วนะฮะใหญ่เกินโอ้โห อลังการงานสร้างเลยทีเดียว มาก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 ๆบอกได้เลย นี่ทั้งหมดในนี้ โอ้ยใหญ่มาก โคตรใหญ่ โคตรใหญ่ นี่ตัว โคตรใหญ่ เดี๋ยวมาแกะดูได้อะไรกันเลย ตื่นเต้นมาก โอเค ผมแกะออกมาจากซองพลาสติกแล้วนะครับ อลังการมากน้ำตาแทบไหลเลย มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์นะครับ ออกไปด้วยนี่นะครับผม ฐานนะฮะ เอ่อ ฐานดูเป็นไดโอรามานะ เป็นหินหิน แต่ว่าเป็นพลาสติกนะ โอเคนะครับ แล้วก็นี่ โอ้โห ที่ผมบอกว่ามันใหญ่มาก ดู โอ้โห ใหญ่มาก ดูให้เทียบนี่นะครับ นี่ นี่เท้านะครับ รองเท้านะครับ กับนิ้วโป้งผมนะ เห็นไหม ใหญ่มาก เออ และ detail ทุกอย่างดีมากอ่ะ ดูดิ นี่ขนาดแบบ งอตัวอยู่นะ ถ้าเกิดยืนขึ้นนี่มันจะสูงขนาดไหนอ่ะ เออ สมแล้วที่แบบราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะ ดูดิ แม้กระทั่งแบบรองเท้าอ่ะ มีแบบ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี damage อ่ะ เออ เป็นเงินเงินเงินนะเห็นไหม เออ รองเท้าเหมือนแบบเขาของเขาเป็นเหล็กใช่ไหม แล้วก็มีแบบถลอกนิดนึงอ่ะ เออ นี่ รอยเสื้อขาดด้านหลังนะครับ เห็นไหม เออ ชุดแบบไม่ได้ใหม่เลย คือผ่านการต่อสู้มาฮะ แล้วก็มือ ใหญ่มาก เห็นไหมฮะ ข้อตรงข้อต่อทุกอย่างทำออกมาแบบเป๊ะๆดูดีเลยอ่ะเห็นปะ เนี่ยมีรอยยงรอยยับด้วยนะ เห็นไหมมีรอยยับของแบบกางเกงไงเวลางอเข่าอ่ะ ไอ้ตรงปุ่มก็เป็นสีเงินเงินทองทองเป็นกระดุมนะโอ้โหกระเป๋านี่แบบ เห็นปะ เห็นยันซิปอ่ะ มีซิปด้วยนะจ๊ะ เว้นอย่างเดียวคือแบบรูดออกมาไม่ได้แค่นั้นแหละถ้าเกิดรูดออกมาไม่ได้นี่แบบมหัศจรรย์เลยนะชุดทุกอย่าง detail ไล่ส่งไล่สีออกมาแบบ สวยงามเลยอ่ะดูดิ ไล่สีจากแบบเขียวเข้มนะตรงกลางหลังใช่ไหมแล้วค่อยๆไล่ไปเป็นเขียวอ่อนนะ เออให้ดูเป็นแบบ dimension นะดูเป็นมิติ ดีโคตรอ่ะตัวเนี้ยดีโคตรอ่ะบอกเลยอ่ะ ใหญ่แล้วก็ดี detail รายละเอียดทุกอย่างแบบหืมอลังอลังโอเคเดี๋ยวสุดท้ายชมนี่ไปเยอะแล้วตัวเป็นยังไงนะครับดีขนาดไหนนะครับ ดูหน้า โอ้โหดูดิ ดูดูงานใหญ่มากแล้วก็แบบหน้าดีมากอ่ะหน้ามี damage นะ มีแบบรอยถลงถลอกนะแล้วก็แบบดูมีความโกรธนะไม่ใช่ damage แค่หน้านะครับผมนี่ไอ้ตรง hood กระต่ายด้านหลังเป็นอย่างนี้ เป็นอูกี้บูกี้เลยนะจาก Nightmare Before Christmas เลยนะเออจากกระต่ายนี่ลุยเป็นอย่างนี้เลยนะแตกกระจุย แล้วก็ผมนี่แบบไล่แบบ สวยอะดูดิ นี่ผมแบบเงาเงาให้ดูเลยนะ ไล่สีสวยมากแล้วก็แบบคมกริบทุก หย่อมผมเลยนะ เออ damage หน้าแบบดีดีเลยดีดีจริงๆเลยดูดิ นี่แล้วตรงแบบ ไอ้ตรงเนี้ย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 เห็นไหม มีรอยขูดด้วยจ้า มีรอยขูดรอยขีดด้วยจ้าไม่ธรรมดานะจ้า เห็นไหมเออ โอ้ยดีอ่ะงานนี้แบบ บูชาบูชาเลยสวยงามมากต้องเก็บทุกตัวตอนนี้ผมมีลูฟี่ใช่ไหมแล้ว pre-order ไปเป็นแบบโซโลนะแล้วก็เป็นโจโจ้นะแล้วก็ตัวอะไรอีกนะโกคูนะอะไรอีกจะไม่ได้แต่ว่าผมจะสั่งทุกตัวสำหรับงาน เอส เอ็ม เอส พี นะดูเอาไว้ดูหน้าเดกุแล้วก็ดูหน้าผมเอาไว้ว่าผมจะสั่งทุกตัว ไอตัวโงกุลตัวแรกที่มันออกมาแล้วผมหาไม่ได้เนี่ยผมจะพยายามไปหามาให้ถึงว่าจะแพงแค่ไหนที่ผมสู้ไหวนะไม่ได้แพงมากจนแบบสู้ไม่ไหวแล้วก็ไม่เอานะนี่ดูไป สวยมาเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะฮะชมมากแล้ว น้ำหนักค่อนข้างจะหนักเลยนะหนักอยู่นะเนี่ยเออมาใส่นะเขามีสลักให้เรียบร้อย ใส่ง่ายไหม มาถือว่าใส่ง่ายอยู่ลงล็อกแล้วก็แบบ โอ้โหดูดิ อย่างเท่และท่าดีอ่ะท่าดีมากอ่ะ ดูนะ เห็นไหม ท่าดีและตัวใหญ่ ผมถึงบอกไงแค่นี้ขนาดเขางอตัวนะ ขนาดแบบงอตัวยังแบบตัวยังใหญ่ขนาดเนี้ยถ้าเกิดยืนขึ้นมานี่จะขนาดไหน เห็นปะ เออ สุดยอด ตัวนี้นี่แบบ number one เลย ผมชอบ My Hero อยู่แล้ว ผมก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่นะ ถืออย่างนี้เป็นปืนได้เลย เออ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู นี่ ไองานแกนดิสต้านะ ที่ผมว่ามันใหญ่แล้วนะ ไองานนี้มันใหญ่กว่างานแกนดิสต้าอีกอะนี่ดู คนละไซส์อะ เห็นป่ะ ข้างขวาผมนี่งานแกนดิสต้านะ นี่เดกุนะ ของ SMSP นะ ดูดิ ดูความต่างเนี่ยนี่ถ้ายืนนี่แบบ เกือบครึ่งต่อครึ่งเลยมั้ง นี่ผมยังไม่คิดไปถึงตอนที่มันออไมออกมานะ มันจะตัวใหญ่กว่านี้ขนาดไหนนะออไมอ่ะ เออ ให้ดูอีกที ดูเป็นการเปรียบเทียบ ดูขนาดไปเลย แล้วดูเดี๋ยว detail อันนี้เป็นขี้กากไปเลยนะ ช่วยอันนี้ไม่ได้เลยอะ งานอันนี้แบบแม่งยังออกมาจากการ์ตูนนะ อืม แกนดิต้าใครเป็นขี้กากไปเลย ไม่ได้ว่าหนูนะ แต่งานนี้ต้องยอมจ้า นี่ SMSP สวยงามอลังการงานสร้าง มากๆตัวนี้นะครับผมใครที่ยังไม่มีนะฮะ ไปหาซื้อมาเลยนะครับผมเพราะว่า มันเด็ดสระตีมากๆเลยนะครับผม นี่แล้วก็ที่วางเท้า ก็แค่เอาวางไว้เฉยๆนะ ไม่ต้องอะไรมาก ตัวนี้ผมให้ไปเลยหนึ่งล้านเต็มสิบนะครับผมเกินคะแนนไปเยอะแยะเลยตัวนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับจำกล่องแบบนี้ไว้นะฮะแล้วก็ไปหาซื้อนะครับผม จำกล่องแบบนี้ไว้นะครับ งานนี้คุณต้องมีนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องออกมาคู่กับออไมอ่าฮะใคร pre ได้รีบ pre ใครซื้อได้ตอนนี้รีบซื้อสำหรับงานเดกุตัวนี้นะครับ โอเค ยังไงคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนะครับ จะเป็นตัวแพงๆแรงๆอย่างนี้อีกหรือเปล่า อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ผม TOPTATOO กับเดกุที่ผมชอบมากล้านเปอร์เซ็นต์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โคตรเท่ดูถึง เชี่ย